สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 13 มกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 13 มกราคมเลข 5 ตัวออก 66424 66424 เลข 3 ตัวบนออก 424 424 เลข 2 ตัวบนออก 24 24 เลข 2 ตัวล่างออก 35 35 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 13 มกราคมเลข 5 ตัวออก 66424 66424 เลข 3 ตัวบนออก 424 424 เลข 2 ตัวบนออก 24 24 เลข 2 ตัวล่างออก 35 35 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 13 มกราคมเลข 5 ตัวออก 66424 66424 เลข 3 ตัวบนออก 424 424 เลข 2 ตัวบนออก 24 24 เลข 2 ตัวล่างออก 35 35 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 13 มกราคมเลข 5 ตัวออก 66424 66424 เลข 3 ตัวบนออก 4